รู้ยังว่าปัจจุบันเราสามารถโปรโมทคลิป TikTok ให้กับคนอื่นได้แล้วนะ ซึ่งวิธีการโปรโมทจะมีขั้นตอนยังไง วันนี้เรามาดูกันค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการโปรโมทคลิป TikTok ให้กับคนอื่นนั่นเอง หรือโปรโมทคลิป TikTok ให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ทุกคนถ้าหากเราเนี่ยเห็นคลิปคนไหนแล้วเราแบบอยากจะโปรโมทให้เขานะ อยากจะให้คลิปของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ เราก็สามารถทำได้แล้วนะ ซึ่งวิธีการทำบอกเลยว่าง่ายมาก อันดับแรกเข้าไปให้เรานะคะ ไปหาคลิป วิดีโอที่เราต้องการจะโปรโมทให้กับเพื่อน อย่างเช่นโพสต์นี้เนาะ เราต้องการจะโปรโมทให้เขา เราก็แค่กดค้างบนหน้าจอค่ะทุกคน มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราปัดซ้ายไปหาคำว่าโปรโมท หาคำว่าโปรโมท แล้วก็กดแตะเข้าไป จากนั้นระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณสามารถโปรโมทให้คนอื่นแล้ว เขาก็จะบอกรายละเอียด บอกขั้นตอน บอกอะไรวิธีการนะคะ จากนั้นก็ให้เรากดไปที่เริ่มการตั้งค่า จากนั้นเราก็เลือกค่ะว่าเราเนี่ยต้องการโปรโมทให้เพื่อนในแบบไหน มันก็จะมีรับยอดขาย และก็มีบูสต์บัญชีนะคะ ก็คือเพิ่มการเข้าชมนั่นเองเนาะ แนะนำนะคะเป็นบูสต์บัญชีนะ เราก็เลือกว่าเราเนี่ยต้องการจะ โปรโมทในหัวข้อไหนนะคะ 1 ยอดเข้าชม 2 ผู้ติดตาม 3 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็เลือก น้ำแนะนำเป็นยอดเข้าชมวิดีโอค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าหากมีคนเข้ามาดูวิดีโอของเราเห็นคลิปของเราเยอะขึ้น มันก็จะมีโอกาสที่ยอดขายของเราจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะ จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกว่าเราเนี่ยต้องการจะโปรโมทในราคาเท่าไหร่ ก็คือเลือกชุดการโปรโมทนั่นเองในหัวข้อตัวนี้ ก็เลือกได้เลย อันนี้จะเป็นแนะนำนะคะ 69 บาท อันนี้ 30 บาทก็จะได้ยอดการดูประมาณนี้ แต่ถ้าหากเราโปรโมท 69 บาท เราก็จะได้ยอดการดู 1,000 ไปจนถึง 6,000 วิว เราก็เลือกได้เลยนะคะ สำหรับน้ำจะโปรโมทแค่ 30 บาทไปก่อน จากนั้นเราก็กดคำว่าชำระเงิน เขาก็จะบอกนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยส่งคำขอไปแล้ว การสั่งซื้อของเราจะได้รับอนุมัติ และก็จะเริ่มทำการโปรโมทก็ต่อเมื่อ ผู้สร้างอนุญาตนั่นเองนะคะ ทุกคนเราก็กดไปที่ส่งคำขอการอนุญาตให้สิทธิ์ และก็เลือกวิธีการชำระเงิน เป็น True Money นะคะ ของน้ำง่ายๆไปเลย แล้วก็กดยืนยันค่ะ ก็จะเด้งเข้ามาหน้า True Money กดจ่ายในราคา 32 บาท กดกลับสู่หน้าร้านค้าเรียบร้อยค่ะทุกคน ก็จะเด้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้กดตกลงก็ได้นะ เขาก็จะขึ้นว่าการโปรโมทนี้จะเริ่มเมื่อคำของคุณได้รับการอนุมัติจากผู้สร้างก็หมายถึงว่าเพื่อนคนนี้หรือบุคคลนี้ เขาต้องอนุมัติให้เราเนี่ย ได้ไปโปรโมทคลิปให้กับเขา ถ้าหากเขาไม่อนุญาตให้เราช่วยโปรโมท เราก็ไม่สามารถโปรโมทคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะทุกคน โอเคเนาะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการโปรโมทคลิปวิดีโอบน TikTok ให้กับเพื่อนๆให้กับคนอื่นๆนะ ส่วนถ้าหากใครเนี่ยที่เจอคำขอแบบช่วยโปรโมทแล้วเขาส่งมาให้กับเราแล้วเราสนใจอยากจะให้เขาเนี่ยช่วยโปรโมทให้กับเรานะคะ เราก็กดอนุญาตให้เขาไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ